สวัสดีครับ ครั้งนี้เราจะมาทำ track 2 จุดกันนะครับ จากครั้งที่แล้วที่เราได้ทำ track 1 จุดไปแล้วเนาะ Track 2 จุดก็จะเป็นการใช้ในรูปแบบของ การ track ที่มี การซูมแล้วก็การหมุนเข้ามาเกี่ยวนะครับ มันจะเป็นการเหมือนกับว่าการย่อขยายของภาพนะครับ แล้วก็การหมุนของภาพเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็จะใช้ 2 จุดในการทำ นะเหมือนในคลิปตัวอย่างเนาะที่มันจะเป็น กล้องซูมออกมาจาก โอ่งน้ำนะครับ ที่ปิดฝาอยู่แล้วก็มีกระบวยอยู่แล้วก็ซูมออกแล้วก็หมุนด้วยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือไปวางเอาไว้ นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าแล้วมันจะทำยังไง Import รูปภาพเข้ามาเลยนะครับ ของผมก็จะตัวนี้ เดี๋ยวคลิปวิดีโอผมจะอัปโหลดเอาไว้ให้นะครับ ก็ถ้าใครไม่มีหรือจะเอาของผมไปใช้ก็ตามสบายเลยนะ เอาเข้ามาเลยนะครับ ใส่เข้าไป มาดูคลิปกันนิดนึงนะครับ ในคลิปตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการ stabilizer ไปแล้วเนาะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทำกันนะ ถ้าใคร ใช้คลิปตัวเองแล้วมันขยโยกขยเยกมากๆก็ stabilizer สักรอบนะครับ แต่อันนี้ผมทำไว้ให้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการ stabilizer กันเนาะโอเค มานะครับ เพราะงั้น เรามาเริ่มทำการ track กันเลยดีกว่า เพื่อความสบายใจของเรานะ โอเคนะครับ ก็เปิดเข้าไปที่ tracker ใช่ไหมฮะ เหมือนเดิมถ้าใครไม่มีก็ไปที่ Windows ใช่ไหมแล้วก็เปิด tracker ขึ้นมา ถ้าใครมีก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลย จากนั้นให้กด Track Motion ขึ้นมานะครับ ปึ้งขึ้นมา ทุกๆ ครั้งที่ครับที่เรากด Track Motion เนี่ยเราก็จะได้ Track Point ที่ 1 มาอย่างเดียว อย่างเดียวเลยจริงๆ ไม่มี Track 2 เลย แต่ว่า แล้ว 2 จุดเนี่ย เราจะเรียกมันขึ้นมายังไงนะครับ ก็ที่ตรงนี้ครับ ที่ตรงนี้ นะจะมี Rotation และ scale นะครับ การใช้ก็ดูที่ว่ารูปของเราที่เราจะใช้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ถ้ามันหมุนอย่างเดียวก็ Rotation ถ้ามันย่อขยายอย่างเดียวก็ scale เพราะว่าเพียงแค่เราเปิดแค่ตัวใดตัวหนึ่งตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะเปิด point ที่ 2 ขึ้นมาให้เราแล้วเนาะ แต่ในรูปของเราตัวเนี้ยมันมีทั้ง 2 อันเลย เราก็ใช้มันทั้ง 2 อันเลย ใช่ไหม มันมีทั้งหมุนด้วยและซูมด้วยนะครับ ถ้ามีตัวเดียวก็ใช้ตัวเดียว แต่ถ้ามี 2 ก็เปิดทั้ง 2 ตัว มันก็เป็น2 point อยู่ดี นะ อ่ะ เอาละ แล้วเราก็จัดการวางตำแหน่งอย่างที่เราต้องการได้เลย ตรงนี้ผมจะไม่ย้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าใคร ยังไม่เข้าใจก็กลับไปดูที่การ track 1จุดนะครับ track 1 point ในคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะ อ่ะ เรามาวางกัน ผมจะวางไว้แบบนี้นะ ตรงนี้นะครับ จุดที่มันตัดกันนิดนึง เข้มๆหน่อย ลองดูนะครับ เพราะว่าตอนที่ผม track โดยที่ผมไม่ record เนี่ย มันได้นะ แต่ทุกครั้งเลยที่ผม record เนี่ย มีปัญหาทุกทีนะครับ มันจะเด้งทุกทีเลยทำไมก็ไม่รู้ละเพราะงั้นไม่เป็นไร เรามาทดลองกันก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้จริงเดี๋ยวผมจะ ไป track ก่อนแล้วเอากลับมาสอนต่อนะ โอเค อ่ะ ทำการครอบไว้นะครับ ก็ลงรายละเอียดนิดนึงเนาะ ตรงนี้ในกรอบที่2 โอเค จากนั้นนะครับจุดที่2แล้วก็วางเลย จะวางตรงไหนก็ได้ครับ แล้วแต่จะใช้2เม็ดนี้ก็ได้เนาะ หรือจะใช้ตำแหน่งอื่นก็ได้ ผมใช้ตรงนี้ละกัน เข้มๆดีนะครับ ตรงนี้ กรอบการคำนวณ ผมขอกินทั้งสองอันนี้เลยนะครับ เอาเท่านี้ ให้มันใหญ่โตนิดนึงเพื่อความแม่นยำนะครับ อ๋อโทษที ผมลืมไปนะครับ ในการ track ครั้งนี้ผมจะ track ย้อนกลับเนาะแต่ว่าตำแหน่งการ track ของผมมันยังไม่อยู่สุดท้ายเลย จริงๆทำได้นะ ไม่เป็นไรนะครับ เราใช้ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเพื่อความง่ายเนาะผมเอาตำแหน่งสุดท้ายเลยแล้วกันเดี๋ยวขอวางใหม่อีกนิดนึง ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่หรอกครับ ขอโทษทีขอโทษทีผมลืม เอาละ โอเค แก้ตำแหน่งการ track ใหม่นะฮะ เพราะว่าผมวางตำแหน่งพลาดไป การ track นะครับ จะ track จากด้านหน้าก็ได้ ในรูปนี้จริงๆแล้วนะครับ เรา track จากด้านหน้าก็ได้ เพราะว่ามันก็เห็นไอตัวกระบวยเนี่ยอยู่แล้วใช่ไหม ก็ track ไปก็ได้ แต่ครั้งนี้ผมจะลอง track จากด้านหลังกลับมาให้ดูเท่านั้นเองว่ามันก็ทำได้เหมือนกัน นะครับ ผมก็เลยใช้ตำแหน่งสุดท้ายของภาพนี้เป็นตัวทำนะครับ แล้วก็วางตำแหน่ง เมื่อมันเป็นตำแหน่งภาพสุดท้าย เพราะฉะนั้นเราต้อง track back กลับใช่ไหมฮะ ก็ต้องไปที่ analyze นะครับ analyze backward กดแล้วนั่งดูต่อได้เลยนะครับ ว่ามันหลุดไหมเนาะ ตรงนี้เล็กไปนิดนึง เดี๋ยวขอขยายหน่อย ให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ ประมาณนี้น่าจะโอเค โอเคนะครับ แล้วก็ analyze backward นะครับ แล้วก็นั่งดูเนาะว่ามันหลุดไหม ถ้าใครหลุดก็ stop ทำใหม่นะครับ เท่านั้นเอง โอ้ นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่มันไม่หลุดเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมอัดคลิปไปเนี่ยประมาณ 4-5 ครั้งเนี่ยมันหลุดตลอดเลยนะครับ พอมาคลิปนี้ไม่หลุดก็ดีใจนะฮะ โชคดีจริงๆ โอเค เมื่อมันไม่หลุดก็ดีแล้วนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาต่อกัน ตอนนี้นะครับเมื่อเราทำการ track เสร็จสิ้นแล้วก็เหมือนเดิมเนาะ ก็คือต้องใส่ target ก่อน เพราะถ้าไม่มี target เนี่ย โทษทีนะ พอดีผมไปเลื่อนมัน เพราะถ้ามันไม่มี target เนี่ยนะครับ apply ก็จะใช้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ เราก็เลยต้องใส่ target เข้าไป ก็เหมือนเดิมครับ ให้เราใส่ null object เข้าไปอ่ะ layer new แล้วก็ null null นี่จะใส่ตั้งแต่แรกหรือใส่ที่หลังก็ได้นะครับ เพราะยังไงสุดท้ายเนี่ยมันจะถูกบังคับให้ใส่อยู่ดีเนาะ ถ้าเราใส่ไปเลยเราก็แค่มีเลย แต่ถ้าเราใส่ที่หลัง มันก็จะถาม มันก็จะบอกว่าไปใส่ target ก่อน แล้วก็ค่อยใส่ null เข้าไปก็ได้ อ่ะ แล้วก็ edit target ของผมก็ null 1เหมือนเดิมนะครับ null 1เหมือนเดิม แล้วก็โอเค เสร็จแล้วก็ apply นะครับ เพื่อนำจุด track ทั้งหมดใส่เข้าไปใน null โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการ track เสร็จแล้ว ก็ต่อไปก็คือการตกแต่งภาพของเราแล้วล่ะ อ่ะ คราวนี้อย่างที่ได้บอกไว้แล้วนะครับ ว่าทุกครั้งที่ทำแล้วก็พยายาม save ตัวเองไว้เสมอเนาะ เพราะฉะนั้นคราวนี้นะครับ ผมจะทำการสร้าง composition ใหม่ขึ้นมาเพื่อเอา object ของผมเนี่ยไปใส่ไว้ในนั้น แล้วค่อยนำมาใช้เนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกไว้ตอนแรกว่าวิดีโอของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนปกติใช่ไหมเวลาที่เราถ่ายจากกล้องถ่ายรูปกล้องโทรศัพท์กล้องถ่ายรูปทั้งหลายแหล่เนี่ย มันก็จะแตกต่างกันไป แล้วเราก็จะเอาวิดีโอตัวนั้นมาใช้ เพราะฉะนั้นไซส์มันจะไม่ใช่ไซส์ปกตินะครับ ในบางครั้ง เราก็เลยต้องทำการล็อกไซส์มันก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วผมได้ทำการคลิกขวาตัวนี้ แล้วก็ new composition เนาะ แต่นั่นคือการเอาคลิปตัวเนี้ยไปใช้ต่อนะครับ ไม่ใช่เป็นการสร้างใหม่นะ โอเคนะครับ ไม่งงนะ ไม่ใช่เป็นการสร้างใหม่นะ ตอนนี้นะครับผมไม่ได้ต้องการเอาไปใช้ต่อ แต่ผมต้องการสร้างอันใหม่ขึ้นมาใช้กับมัน เพราะฉะนั้นผมต้องทำการ save size นี้ก่อนนะครับ โดยการไปที่ composition แล้วก็ composition setting เพื่อให้มันจดจำค่านะครับ ค่าของตัวนี้หนึ่งครั้งนะฮะ เนาะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ก่อนเนาะตัวนี้ผมจะเปลี่ยนไปมั่วๆก่อนเป็นแบบนี้ก็ได้ เป็นไซส์อะไรก็ไม่รู้นะแล้วผมสร้างขึ้นมาก่อนเพื่อบอกว่านี่คือ โทษที มันต้องไม่ setting สิมันต้อง new สิขออภัยนะครับไปที่ comp new ก่อนเดี๋ยวผมอันนี้ไม่ต้องทำตามนะฮะเดี๋ยวผมแค่ทำให้ดูว่าจริงๆมันเซตค่าเอามาใช้ต่อได้นะเท่านั้นเองนะฮะ new ก่อนผมก็ new แบบนี้เนาะ new มั่วๆไป แบบนี้สร้างขึ้นมาแล้วแล้วผมก็จะลบตัวนี้ทิ้งก่อนนะ เพราะผมไม่ได้ใช้นะครับ comp หนึ่งนี่ผมจะลบทิ้งไปนะ ไปใส่ผิดที่อีกโอเคไม่เป็นไร delete โหลด โอเคคราวนี้นะครับเมื่อเราทำการ new เนี่ย ใช่ไหมมันก็จะได้ตัวนี้มาทุกครั้งทุกครั้งนะครับ แต่ว่าเราบอกว่าเราต้องการไซส์ของตัวนี้นะครับไซส์ของ track ตัวนี้ track 2ตัวนี้ ใช่ไหมฮะก็ให้เราไปที่ composition แล้วก็ comp setting นะครับ comp setting มันก็จะกำหนดค่าของตัวเนี้ยมาใช้แล้วให้เราโอเคก็คือตกลงว่าค่าเนี้ยเราจะใช้ค่านี้นะซึ่งมันเป็นค่าเดิมของตัวเนี้ยเราโอเคไปมันก็จะไม่เสียหายอะไร จากนั้นนะครับให้เราไปที่ comp และ new comp ใหม่ค่าตัวนี้จะถูกเซตขึ้นมาเป็นตัวหลักเหมือนกันทำให้เรานะครับไม่ต้องไปนั่งจดจำค่าตรงนี้ก็ได้ นะครับทุกอย่างก็จะเท่ากันหมดไม่ว่าจะเป็นขนาดหรือเวลา เนาะก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการสร้าง composition ที่มีขนาดเท่ากับวิดีโอที่เราตั้งไว้เป็นหลัก นะเอาไปใช้กันได้นะครับแล้วก็โอเคได้เลยเนี่ยเราก็จะได้ comp ใหม่มา comp หนึ่งที่มีขนาดเท่ากัน อย่างนี้เนาะโอเคนะไม่งงนะครับลองค่อยๆฝึกดูเนาะ มันจะทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับแล้วผมสร้างมาทำไมผมสร้างมาเพื่อที่จะวาง object ของผมเข้าไปก็คือตัวหนังสือเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ อันนี้ผมก็จะพิมพ์เข้าไปว่า ก็พิมพ์อะไรก็พิมพ์นะครับตามสบายเลย แบบนี้ใช่ไหมฮะพิมพ์เอาไว้เลยตามสบาย โอเคจากนั้นนะครับเราก็เซตให้มันอยู่ตรงกลางจอเนาะโดยการเซต anchor point ก่อนใช่ไหมครับคลิกขวาที่ตัวมันแล้วก็ transform นะ แล้วก็ center anchor point มาอยู่ตรงกลางแล้วแล้วก็อีกทีหนึ่งนะครับ center in view เพื่อให้มันอยู่กลางจอนะครับ เวลาเราปรับอะไรก็จะได้ง่ายขึ้นนะเมื่อเราได้เสร็จแล้วนะครับยังไม่ต้องแก้ไขอะไรเอาไว้แบบนี้ก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกทำโครงสร้างให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาปรับแต่งนะครับกลับไปที่ tracker 02 ของเรา จากนั้นนะครับเอา comp หนึ่งของเราใส่เข้าไปเลยใช่ไหมใส่เข้าไปแล้วก็ เวลาใส่นะครับให้ใส่ในตำแหน่งที่เราวางง่ายที่สุด เนาะถ้าเราใส่ตรงเนี้ย มันจะต้องใส่เอียงๆการปรับเอียงมันไม่เหมาะกับการที่เราจะไปวางอะไรนะครับเพราะงั้นใส่ในตำแหน่งตรงๆตรงไหนก็ได้ที่เราคิดว่าวางแล้วมันง่ายที่สุดอย่างเช่นผมบอกว่าตรงนี้มันง่ายนะเพราะงั้นผมก็จะใส่ตรงนี้ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ใช่ไหมวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ลิงก์มันไปกับ null เหมือนเดิมใช่ไหมฮะเอายากันยุงลิงก์ไปกับ null โอเคนะแล้วลอง play ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรก็เช็คสักรอบหนึ่งนี่แหละนะครับ มันก็จะทำการหมุนไปกับกระบวยของเราแล้วนะครับ เรียบร้อย พร้อมที่จะปรับแต่งได้ โอเคนะครับ การทำในรูปแบบนี้มันดียังไง ข้อดีของมันก็คือ เมื่อเราต้องการจะปรับแต่งอะไรนะครับ มันก็จะสามารถปรับแต่งได้โดยง่ายเลยเนาะเพียงแค่เรากลับไปที่คอมหนึ่งของเราตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนสีนะ ก็เปลี่ยนสีเอาทุกอย่างก็ปรับได้ตามใจเลยนะครับผมเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับแล้วกลับไปที่ tracker 02 มันก็จะเปลี่ยนตามใช่ไหมฮะโอเคเนาะเดี๋ยวขอปรับเส้นด้วยโอเคแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะปรับแก้ได้โดยง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไร ถ้าลูกค้าต้องการแก้ไขอะไร เราก็แค่กลับไปที่คอมหนึ่งแล้วก็แก้ไขมันซะ ใช่ไหมฮะ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะ แล้วก็คราวนี้นะครับ ผมจะใส่เอฟเฟกของ text เข้าไปด้วยนะครับเอฟเฟกของ text ก็คือไปที่ Effect and Preset ตรงนี้ใช่ไหมฮะ กดแล้วก็เปิดขึ้นมา จากนั้นไปที่ Animation Preset ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Text นะครับใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมเอา Animate In แล้วกันกำหนดตำแหน่งแรกก่อน ผมจะใส่เมื่อ 1 วินาที ให้มันเริ่มเข้ามาเมื่อ 1 วินาทีนะกำหนดตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ จากนั้นเอาอะไรดีเอาเป็น Fade Up แล้วกันเนาะอะไรก็ได้นะครับ ลองดูใส่เข้าไป ลองดู มันก็จะเป็นในรูปแบบนี้ ปึ้งปึ้งแบบนี้ ไม่สวยไม่สวยเอาใหม่ <laughs> character แล้วกันนะครับจะได้มาทีละตัวเนาะอย่างนี้ลองใส่แบบนี้ดูก่อนนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วกลับไปที่ track ของเราแล้วเราลอง play ดูนะครับ มันก็จะทำตามรูปแบบของมันไปเห็นไหมฮะงานของเราก็จะดูมีอะไรมากขึ้นเนาะแก้ไขได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับไม่เหมือนกับว่าเวลาผิดไม่ต้องมานั่งแก้ไขที่แบบปวดหัวนะครับค่อยๆทำไปเนาะ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ จริงๆแล้วนะฮะ คือการ track เนี่ยมันยากอยู่ตรงที่การหาตำแหน่งหรือจุดของมันเท่านั้นเอง ถ้าเราล็อกตำแหน่งได้ดีนะครับ ทุกอย่างจะง่ายหมดเลย เนาะมันไม่ยากหรอก แค่มันดูเหมือนจะยากเท่านั้นเอง อ่ะก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยใช่ไหมฮะ ถ้าเราจะเปลี่ยนอย่างเช่นเราบอกว่าไม่เอาละอันนี้นะครับ ไอตัววิ่งๆแบบเนี้ยลูกค้าบอกว่าเขาไม่ชอบ เราก็กลับไปที่คอม1นะครับ แล้วก็ ไปหาตำแหน่งเริ่มต้นของเราใหม่ ก็คือตรงนี้ หรือถ้าใครบอกว่าเอาไม่เอาสิ เราไม่อยากใช้เทคตัวนี้แล้วนะ เราสามารถลบได้นะครับ ไปที่ตัวเทคตรงนี้เนาะ แล้วก็หาคำว่า animator 1เนี่ย select แล้วก็ delete ทิ้งไป เพื่อบอกว่าเราไม่เอาเอฟเฟกตัวนี้ แล้วหาตัวใหม่เอาอะไรดี อะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปเถอะนะฮะ อย่างที่บอก อย่างนี้ก็ได้อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ลองใส่ดูก่อนเนาะ แล้วกลับไปนะครับ มันก็จะถูกใส่เข้ามาเห็นไหมฮะ นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีการทำงานของเราก็คือ เมื่อเราจะทำอะไรพยายาม save ตัวเองไว้เสมอนะครับ ยิ่งมันเป็นงานที่ทำกับคนอื่นด้วยเนี่ย ความต้องการของคนอื่นนั้นมันไม่เหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นพยายาม save ตัวเองเอาไว้โดยการแยกเพื่อให้มันแก้ไขได้ง่ายที่สุดเท่าที่เราจะแก้ไขได้ เพราะไม่งั้นบางครั้งเนี่ยการแก้ไขเนี่ยมันแทบเหมือนกับการทำใหม่เลยด้วยซ้ำภาพการ track 2จุดออกแล้วเนาะไม่ได้ยากอะไรเลยใช่ไหมฮะ เพราะงั้นก็คงเท่านี้ก่อนนะครับ ครั้งหน้าเรามาเจอกันกับ 4 จุดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ